โอเคนะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับมาพบกับ First Physics เหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้จะพามาทำแบบฝึกหัดที่ 7.2 ก็จะเป็น ยังอยู่ในบทการเคลื่อนที่แนวโค้งอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็น เรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลม เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อ 1 กันเลยนะครับ ข้อ 1 ก็ถามว่าวัตถุเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอในวงกลมด้วยอัตรา 20 รอบนะครับในเวลา 4 วินาที จงหากอไก่ คาบในการเคลื่อนที่ครับ ในการหาคาบในการเคลื่อนที่นะครับหรือว่ากอไก่เนี่ยคาบเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว t โดยเราจะหาได้จากก็คือเวลาที่ใช้นะครับ คาบจะมีหน่วยเป็น วินาทีต่อรอบนะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งด้วยเวลานะครับเพราะหน่วยเป็นวินาทีนะ เป็นเวลาที่ใช้ ไปหารด้วยนะครับจำนวนรอบ ผมเขียนเป็นจอนอนะครับจอนอคือจำนวนรอบนะครับเพราะฉะนั้นคาบในการเคลื่อนที่ของข้อนี้นะครับ จะต้องมีหน่วยเป็น วินาทีต่อรอบนะหรือเขียนเป็นวินาทีก็ได้นะครับ เวลาก็คือ4วิถูกไหมครับจำนวนรอบคือ20รอบ เราจึงจะได้เนี่ยนะครับอันนี้4 1 4 5 20เนาะ เวลานะครับก็จะได้เป็น1/5หรือเป็น 0.2 นะครับวินาที วิธีต่อรอบก็คือวินาทีนะครับส่วนรอบก็คือ1รอบนั่นเอง ก็เขียนเป็น คาบนะครับเท่ากับ 0.2 วินาทีได้เลยต่อไปคือข้อขอไข่ครับ ความถี่ของการเคลื่อนที่ ในการหาความถี่ของการเคลื่อนที่นะครับความถี่มันจะเป็นส่วนกลับของคาบ เช่นเดียวกันครับคาบก็จะเป็นส่วนกลับของความถี่เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าเพราะฉะนั้นนะครับเราจะหาความถี่มาได้ก็คืออันนี้ครูลบอันนี้ออกก่อนนะครับ เราจึงจะหาความถี่ได้โดยเอา1นะครับไปหารกับ 0.2 เราจึงจะได้ความถี่ข้อนี้นะครับมีค่าเท่ากับ5วินาที ค่ามีหน่วยเป็นวินาทีต่อรอบใช่ไหมความถี่ก็ต้องเป็นมีหน่วยเป็นรอบนะครับ ต่อวินาที หรือรอบต่อวินาทีก็คือ5เฮิรตซ์นั่นเองครับ เราน่าจะเคยได้ยินใช่ไหมครับเปิดFM วิทยุเปิดไป50เมกะเฮิรตซ์อะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือหน่วยของความถี่นะครับโดยที่เมกะก็คือคำอุปสรรคแล้วก็มาขยายของคำว่าเฮิรตซ์นั่นเองเพราะฉะนั้นความถี่ก็จะมีหน่วยนะครับรอบต่อวินาทีหรือใช้เป็นเฮิรตซ์ก็ได้ ต่อไปดูที่ข้อคอควายก็คือเขาถามว่าอัตราเร็วของการเคลื่อนที่ นะดูคอควายนะครับ อัตราเร็วของการเคลื่อนที่ถ้า รัศมีของการเคลื่อนที่เท่ากับ2เมตรก็ ในการหาอัตราเร็วนะครับก็จากสมการ v เท่ากับ s ส่วน t ข้อนี้มันเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมถูกไหมครับเป็นวงกลมเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยนะครับระยะทางของมันก็คือเส้นรอบวงของมันนั่นเอง โดยที่เส้นรอบของวงกลมเราก็น่าจะจำสูตรได้ใช่ไหมก็คือ2 พาย r ถูกไหมครับ ส่วนเวลาที่นะครับเคลื่อนที่ครบ1รอบก็คือคาบ นั่นเอง จากนั้นจะมาแทนค่าเข้าไปนะครับกลายเป็น2พายคือ 3.14 R ที่นี้นะครับก็คือรัศมีนั่นเองก็คือ2ครับส่วนในคาบเขาให้มาเป็น 0.2 ถูกไหมเอา 0.2 ตัด 2 ก่อนนะครับได้ 10 ครับ เอา 2 ไปคูณ 3.14 ได้ 6.28 เอามาคูณ 10 เราจะได้ความเร็วในข้อนี้มีค่า ออกมาเป็น 62.8 ครับเมตร ต่อวินาที โอเคอัตราเร็วนะครับในการเคลื่อนที่ถ้ารัศมีเท่านี้นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 62.8 เมตรต่อวินาทีโดยการหาจาก s ส่วน t s ก็คือการเคลื่อนที่ครบ1รอบ ก็คือมีเส้นรอบวงนะครับของวงกลมคือ2 pi r ส่วนครบ1รอบก็ใช้เวลาก็คือ t ใหญ่นั่นเองนะครับ t ใหญ่นะครับก็จะมีทั้งคาบและก็มีทั้ง อันนึงคือแรงตึงเชือกเพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับว่าอันไหนคือคาบอันไหนคือแรงตึงเชือกนะครับ ในข้อนี้มันก็จะ เป็นแรงเป็นคาบนะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมนั่นเอง ต่อไปนะครับไปดูข้อ 2 ข้อ 2 บอกว่าจงหาความเร่งสู่ศูนย์กลาง ความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับคือ A ห้อยด้วย C นะครับ ของวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนววงกลมอันนี้ให้ R มารัศมีมาแล้วก็อัตราเร็วคือ V มานั่นเอง ในการหาความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับเราจะหาได้จาก อัตราเร็วยกกำลังสองส่วนด้วยรัศมี ที่เหลือก็ไปแทนค่าเลยนะครับจะได้เป็น ความเร่งสู่ศูนย์กลางก็จะมีค่าเท่ากับ v กำลังสองคือ40กำลังสองถูกไหมส่วนรัศมีคือ16นะครับ อันนี้ก็ตัดทอนนะ อันนี้4 4 16ข้างบนเหลือ10นะครับ4 4 4ตัด4ไปนะครับเป็น10คูณ10เพราะฉะนั้นความเร่งสู่ศูนย์กลางในข้อ2ตัวนี้ก็เอา10คูณ10ก็เลยตอบเป็น100ความเร่งก็จะมีหน่วยเป็นอะไรครับ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเอง โอเคอันนี้คือข้อ2นะครับก็แทนค่าเข้าไปก็ตอบเลยนะ ต่อไปข้อ3ข้อ3ก็ให้ว่าลูกยางนะครับลูกหนึ่ง ผูกไว้กับเชือกและแกว่งให้เคลื่อนที่ตามแนว วงกลมรัศมี 1.3 เมตร ตอนนี้เขาให้รัศมีมาถูกไหมครับแล้วก็ให้ความถี่มาก็คือ f เล็ก จงหาความเร่งสู่ศูนย์กลางความเร่งสู่ศูนย์กลางก็คือ AC เนี่ยเขาถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับอย่างที่ ทำไปในข้อที่แล้วนะครับก็คือถ้าจะหาความเร่งสู่ศูนย์กลาง เราหาได้จากอัตราเร็วยกกำลังสองส่วนด้วย r แต่ว่าเราต้องรู้นะครับว่า v เนี่ยนะครับหรือว่าอัตราเร็วเนี่ยเชิงเส้นนะครับมีค่าเท่ากับ อัตราเร็วเชิงมุมคูณกับ r ครับ และก็ต้องรู้อีกอันหนึ่งนะครับว่าโอเมก้านะครับ หรืออัตราเร็วเชิงมุมตัวนี้นะครับ โอเมก้าจะมีค่ากับ2 พาย f หรือว่าใช้เป็น2 พายส่วน t ก็ได้เพราะว่า f กับ t นะครับคาบกับความถี่มันเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกัน จากนั้นครูจะมาแทนค่าเข้าไปนะครับครูเพราะฉะนั้น v ตรงนี้นะครับ จากสูตรตรงนี้นะครับเราจะได้ v เราจะได้ v ใช่ไหม เราจะได้ v นะครับครูเขียนตัวนี้ครับ เราจะได้ v นะครับมีค่าเท่ากับ เปลี่ยนโอเมก้าเป็น2 pi f นะก็จะกลายเป็น2 pi rf นั่นเอง ใช่ไหมครับอันนี้คือ v ถูกไหมครับเพราะว่า เปลี่ยนโอเมก้าเป็น2 pi f แล้วก็ยังคูณกับ r อยู่นะก็เรียงเป็น2 pi rf จากนั้นครูจะไปแทนค่าในการหาความเร่ง สู่ศูนย์กลางหรือว่า AC นะครับ โดยที่ v ของเราคือ2 pi rf ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วนด้วย r จากนั้นก็ไปยกกำลัง2นะครับ2กำลัง2เป็น4 pi กำลัง2 r กำลัง2 f กำลัง2ถูกไหม y กำลัง2ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปส่วนกับ r เพราะฉะนั้นในการหาความเร่งสู่ศูนย์กลางของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้นะครับเป็น4 พายกำลัง2 r ใช่ไหมไป r ไปตัดกับ r กำลัง2นะครับได้เหลือ r ตัวเดียว คูณกับ f กำลัง2จากนั้นแทนค่าของ ตรงนี้นะครับ เป็น ac เท่ากับ4 พายก็คือ 3.14 ถูกไหมครับยกกำลัง2ครูมาเขียนเป็น คูณกัน2รอบนะครับ r รัศมีของเขาให้มาเป็น 1.3 และส่วนความถี่ให้มาเป็น 5 นะครับแต่ว่าเป็น 5 ยกกำลัง2อันนี้นักเรียนลองไปคูณดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับผู้หาให้เรียบร้อยนะครับได้เป็น 1,283 เมตรต่อวินาที ยกกำลังสองนะครับก็แปลงสูตรไปเรื่อยนะ v เท่ากับโอเมก้า r นะครับส่วนโอเมก้าก็คือ2 pi f หรือว่า2 pi ส่วน t จากนั้นก็จะได้ v เท่ากับ2 pi rf นั่นเองแล้วก็เอามายกกำลังสองตัดทอนให้เรียบร้อยนะครับ แทนตัวเลขแล้วก็คูณมาแล้วก็ตอบนะครับข้อนี้ตอบเป็น 1,283 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง โอเคไปดูข้อถัดไปนะครับ โอเคมาดูข้อ4นะครับข้อ4ในโจทย์เขาบอกว่าในการแกว่งชุดทดลองการเคลื่อนที่แบบวงกลม ให้จุกยางเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัวแนวระดับ ปรากฏว่าขณะนั้นนะครับเชือกทำมุม 20 องศากับแนว ระดับตลอดเวลา ถ้าน้ำหนักของตะขอเกี่ยวโลหะและน็อตนะครับที่ใช้ก็คือ 1.2 นิวตัน จงหา กอไก่แรงสู่ศูนย์กลางของจุกยางขอไข่ก็คือความเร่งสู่ศูนย์กลางของจุกยางนะครับในชุดการทดลองมันก็จะเป็นลักษณะของท่อ PVC ตรงนี้นะครับโดยข้างล่างเนี่ยจะเป็นตะขอเกี่ยวกับน็อต ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี จุกยางของเราอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติจุกยางคือตรงนี้ โอเคนี่คือ จุกยางตรงนี้นะครับพอมันเคลื่อนที่ในระดับนะครับมันก็จะแกว่งรอบๆตรงนี้นะครับเป็นในแนวระดับ โดยที่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามันแกว่งด้วยอัตราเร็วที่ คงตัวนะครับเพราะฉะนั้นแรงที่กระทำนะครับแน่นอนว่าก็คือ mg แรงที่ดึงตรงนี้นะครับก็คือแรง F ถูกไหม ครูสมมตินะครับ มุมที่กระทำพอเราจะแตกแรงนะ เราจะแตกแรงในแนวแกน x แล้วก็จะแตกแรงในแนวแกน y นะครับครูสมมติมุมนี้คือมุมเซตาแล้วกัน เพราะการแตกแรงก็ ใกล้มุมก็ใช้ cos นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาในแกน x ก็คือ F cos เซตา ส่วนเป็นในแกน y ก็คือ F sin เซตาถูกไหมเพราะฉะนั้นพิจารณานะครับถ้ามันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัวนั่นหมายความว่าในข้อกอไก่ ที่เขาต้องการหาแรงสู่ศูนย์กลางหรือว่า FC เนี่ย เราจะหานะครับก็คือ แรงศูนย์กลางจะมีค่าก็คือแรงที่ มันดึงเข้าไปตรงนี้ก็คือ F cos theta โดยที่เรารู้ F ถูกไหมครับ F ของเราตอนนี้นะครับมันก็คือ แรงที่พยายาม ดึงน็อตที่มันถ่วงอยู่เมื่อมันเชือกมันจะโยงมาเป็นเส้นเดียวกันเพราะฉะนั้นแรง F ในที่นี้นะครับจะมีค่าเท่ากับ 1.2 นิวตัน นะเพราะว่าปกติเชือกมันจะ ห้อยมานะครับ คล้องมาผ่านท่อ PVC แล้วก็มันพยายามผูกกับน็อตอยู่นั่นหมายความว่าแรงที่ดึงเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ mg ของน็อตนั่นก็คือ 1.2 นิวตัน เพราะฉะนั้นเราจะหาขนาดของแรงสู่ศูนย์กลางนะครับขนาดของมันก็จะมีค่าเท่ากับ F ที่ดึงน็อตคูณกับค่า cos เซตาเนื่องจากเราแตกแรงมาแล้ว เราก็จะได้นะครับว่า FC หรือว่าแรงสู่ศูนย์กลางตรงนี้นะครับ เราเขียนเป็นปากกาสีน้ำเดียวกันก่อน จะมีค่าเท่ากับ F ก็คือ 1.2 cos เซตาก็คือ cos 20 องศานะครับเพราะว่าเขาบอกว่าทำมุม 20 องศา เซตาตรงนี้เป็น 20 องศานะ เป็น cos 20 องศานะครับเพราะฉะนั้นจะเป็น FC เท่ากับ 1.2 cos 20 นะครับอันนี้นักเรียนลองไปกดเครื่องเลขมานะครูหามาได้เป็น 0.9397 ครับ งั้นเราจะได้แรงสู่ศูนย์กลางนะครับในข้อนี้ออกมามีค่าเป็น คูณกันออกมาแล้วนะครับได้เป็น 1.13 นิวตัน โอเคเพราะฉะนั้นข้อกอไก่นะครับแรงสู่ศูนย์กลางของจุกยางก็จะมีค่าได้กับ 1.13 นิวตันต่อมาดูข้อขอไข่ ขอไข่ก็ถามว่าความเร่งสู่ศูนย์กลางหรือว่า AC ของจุกยางนะครับมีค่าเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะครับถ้าเราจะหาความเร่งศูนย์กลางใช่ไหมจาก FC นะครับเท่ากับ MAC MAC ตรงนี้นะครับ ก็คือเราต้องหามวล M ออกมาได้ก่อนใช่ไหมเราถึงจะไปหา AC ได้เนื่องจากว่า ถ้าไปแทนค่าตัวนี้ครับเราจะติดตัวแปรก็คือตัว M เพราะฉะนั้นเราต้องหา M หา M ก่อนนะดูนะครับตอนนี้ของจุกยางใช่ไหมครับจุกยางก็คือในแกนพิจารณาแกน y ตรงนี้ครับ ในแกน y ก็คือ F sin theta มีค่าเท่ากับ mg เพราะฉะนั้น m นะครับก็จะมีค่าเท่ากับย้ายข้างไปนะ f เรา ก็คือ 1.2 นะครับ ส่วน sin ซีตาตัวนี้คือ sin 20 องศานะครับมีค่าเป็น 0.3421 นะครับอันนี้ 0.3421 คือ sin ซีตานะ จากนั้นมาหารกับ g นะครับค่า g ก็คือ 10 นั่นเอง เราจะได้มวลของ จุกยางมีค่าเท่ากับอันนี้ครูหามาให้แล้วนะครับเป็น 0.042 กิโลกรัม จากนั้นเราก็จะเอามวลตรงนี้นะครับไปหา AC ต่อ เพราะฉะนั้นความเร่งสู่ศูนย์กลางเราก็คือ FC ก็คือ 1.13 ใช่ไหม ที่เราหามาในข้อกอไก่นะครับ ไปหารด้วย m ก็คือ 0.042 อันนี้ นักเรียนก็ลองไปหาดูนะครับ ครูหารออกมาให้แล้วได้ AC หรือว่าความเร่งสู่ศูนย์กลางมีค่าเท่ากับ 2 จุดอันนี้ประมาณนะครับ 2.69 เมตรต่อวินาที ยกกำลัง2นั่นเอง โอเคอันนี้คือข้อ4นะครับก็มันเป็นเชือกห้อยกับตะขอนะครับเพราะฉะนั้นแรงของเราคือ 1.2 นิวตันเราก็จะไปหา FC ได้โดยการแตกแรงใกล้มุมก็คือ cos นั่นเอง FC ก็จะกลายเป็น F cos ส่วนถ้าจะหาความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับเราต้องหา m มาก่อนแล้วก็ไปแทนค่าหาความเร่งสู่ศูนย์กลางได้เลย โอเคเดี๋ยวไปข้อถัดไปเลยครับก็คือข้อที่5ข้อที่5นะครับ วงโคจรของดวงจันทร์เนี่ยรอบโลกมีรัศมีแน่นอนว่ารัศมีตรงนี้เขาก็ให้ r มาถูกไหม ค่าวงโคจรนะครับก็คือ 27.3 วัน อัตราเร็วของ ดวงจันทร์นะครับรอบโลกหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนจากวันเป็นชั่วโมงนะ1วันมีกี่ชั่วโมง24ชั่วโมงนะครับก็ต้องเอา 27.3 ไปคูณกับ24ก็จะได้เป็นชั่วโมงแล้ว ในการหาอัตราเร็วนะครับจาก v เท่ากับ s ส่วน t แน่นอนว่ามันเคลื่อนที่เป็นวงกลมเพราะฉะนั้นก็มาจาก2 pi r ส่วน t ถูกไหม t ก็คือคาบ เพราะฉะนั้นอัตราเร็วนะครับก็จะมีค่าเป็น2นะครับ pi คือ 3.14 รัศมีก็คือ อันนี้ก็คือครูเขียนเป็น ให้มันมาคูณกับ 10 ยกกำลังนะครับเป็น 3.84 คูณ 10 กำลัง 5 นะครับ หารด้วย t t ก็คือคาบในการเคลื่อนที่ก็คือเวลาแต่ว่าต้องเป็นชั่วโมงก็จะกลายเป็น 27.3 คูณ 24 ถูกไหม ทำเป็นชั่วโมงนะครับอันนี้นักเรียนลองไปหามานะครับครูได้คำตอบมาเป็น 3.681 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนั่นเอง โอเคนักเรียนลองไปคูณมานะครับสำหรับข้อนี้ ก็สำหรับแบบฝึกหัด 7.2 นะครับก็จะมี 5 ข้อในคลิปถัดไปจะเป็นโจทย์ปัญหาเรื่องการเคลื่อนที่แนวโค้งนะครับก็จะแบ่งเป็นการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์การที่วงกลมแล้วก็จะมีโจทย์ปัญหาท้าทายตอนหลังด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ให้นักเรียนทบทวนนะครับสำหรับสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามหรือว่าครูทำผิดก็สามารถบอกได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ